สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบ พามาเที่ยวนะครับพี่น้อง อยู่ที่แถว ก่อนที่เขาตากฟ้าพี่น้องบ้านทุ่งทะเลทรายนะครับ เส้น อินบุรีไปตากฟ้านะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับก็อยู่ที่ฝูงว่าของ ที เอช ลุงช้ำฟาร์มนะครับพี่น้อง อยู่ที่ฝูงใหญ่นะครับบ่แม่นฝูงที่แยกขายนะครับ กะโอ้เต็มทงเลยนะพี่น้องเนี่ยผมให้เบิ่ง เต็มทงเลยนะครับ บรรยากาศ ห่างหายกันไปโดนนะพี่น้องบ่าวม็อบ คิดฮอดนะครับมาเยี่ยมมายามนะครับเนี่ย เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับพี่น้อง บรรยากาศสะออนนะพี่น้องโอ้ยเต็มทงเลยนะครับ นี่แยกขายไปแล้วร้อยกว่าตัวนะพี่น้อง เดี๋ยว นะได้ยินข่าวว่าน่าจะมี แยกขายอีกชุดยานมแล้วก็ตัวผู้นะครับพี่น้อง ตัวแม่ชุดยานมแล้วก็ตัวผู้ โอ้ลมแห้งแห้งนะครับ นี่ผมพามาเบิ่งว่า แช่น้ำนะพี่น้องอากาศร้อนร้อนนะครับ ร้อนหลายนะพี่น้อง ว่าลงแช่น้ำเลยนะครับ อ้วนขึ้นหลายแล้วนะพี่น้อง ตัวไหนลูกกินนมก็สิ ผอมแด่นะครับแต่ว่า ก็ทรงอ้วนขึ้นกว่าเก่าหลายนะพี่น้องอ้วนเหลี่ยมขึ้นเป็นตะเบิงกว่าเก่านะพี่น้อง นี่นะครับหนองน้ำ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไกลๆนะครับพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศไปก่อนนะครับตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงนะครับพี่น้อง แดดกำลังร้อนๆเลยนะครับ ว่าลง มาแช่น้ำนะพี่น้อง มากินน้ำมาแช่น้ำนะครับ โอ้มีแต่ตัว สุดยอดงัวนะพี่น้อง ที่เด็ดแล้วนะครับพี่น้องฝูงนี่นะครับ เรื่องพันธุกรรมนะครับ พัฒนามาก่อนหมู่นะพี่น้อง เรียกมาก่อนหมู่นะครับฝูงนี้ อิ่มแล้วนะพี่น้อง หญ้าดีนะครับ มีแต่ตัวหนาๆลึกๆนะครับพี่น้อง พายางไปเบิ่งไกลๆงัวสิตื่นห่มผมบ่นะครับ <laughs> บ่เคยถือ ห่มมาถ่ายจักเทื่อนะพี่น้อง อากาศร้อนหลายนะครับ คนก็บ่ไหว มีแต่ตัวอ้วนๆนะพี่น้อง เข้าห่มนะครับ เข้าห่มแน่แล้วก็ กินนะครับพี่น้อง เต็มทงเลยนะครับ น่าจะเลี้ยงกันประมาณห้าหกคนนะครับพี่น้อง นี่นะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะพี่น้อง หนาๆลึกๆเลยนะครับ คือสิบ่ได้ย่างให้เบิ่งจนทั่วนะครับพี่น้องเพราะว่า มัน หลายนะครับแล้วก็ไกล นะพี่น้องกระจายกันอยู่นะครับ นี่นะบรรยากาศ เลือดลอยกันหลายนะครับฝูงนี้นะครับงัวพัฒนามาพร้อมกันนะครับแต่ว่า บ่ได้เฮ็ดใบพันธุ์ประวัตินะครับพี่น้องส่วนหนึ่งก็เฮ็ดส่วนหนึ่งก็บ่ได้เฮ็ดนะครับ อู้เท่าโบสถ์งามนะพี่น้อง มันสิย้อนแสงจักหน่อยนะครับ นี่ผมให้เบิ่งนะพี่น้อง มีแต่ที่เด็ดนะครับเนี่ย มีแต่แม่เด็ดๆนะครับ นี่ตัวนี้นะครับพี่น้อง เท้าโบสตัวนี้ก็แห้งคักนะครับ หนาตึ๊บนะครับ ว่า ผู้ใดมาเห็นตอนหน้าฝน สิว่ามันจอยนะครับ นี่นะครับ งัวสาวนะพี่น้อง <laughs> ลงมากินน้ำนะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศงัวกินน้ำ ฮ้อนก็ลงมากินน้ำนะครับ นี่แหละนะครับพี่น้อง หลายคนถามว่า กินน้ำจังไดนะพี่น้องงัวฝูงนะครับ การย้ายนะพี่น้องก็ต้องมีแหล่งน้ำนะครับแล้วก็น้ำเป็นหลักนะครับแล้วก็เบิ่งหญ้านะพี่น้อง เบิ่งของคนนะครับ ฮ้อน ก็เข้าฮ่มนะครับพี่น้อง หิวน้ำก็ลงมากินน้ำนะครับ หิวก็กินนะครับพี่น้อง คลิปนี้ให้เบิ่งบรรยากาศงัว กินน้ำนะครับ ก็ทยอยมากินเรื่อยๆนะพี่น้อง นี่นะครับ ในการย่างดีเลยครับพี่น้องนี่ตัวน้อยๆนี่นะครับ น้ำนี่ถือว่าสำคัญนะครับ การย้ายงัวนะครับ หญ้าพออดได้เล็มไปได้นะพี่น้องแต่ว่า น้ำนี่สำคัญเลยนะครับ อึบอึบอึบโอ้ ตัวนี้หน่วยการดีนะพี่น้องสาวน้อยนะครับ หน่วยการดีหุ่นดีนะครับ เนื้อหนังลำตัวดีนะครับ อู้นะครับพี่น้อง บรรยากาศ หญ้าก็ถือว่าดีอยู่นะครับพี่น้อง หญ้าดีเลยนะครับ ยังมีเขียวๆอยู่นะครับพี่น้อง สะอ่อนนะพี่น้องจักหน่อยกับพ่อเห็ดเขานะครับ อายุส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปย่างเลาะเบิ่งในทุ่งนะพี่น้องบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวมีเปิดขายอีกบ่าวม็อบสิมาติดตามให้เบิ่งนะพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมากินอีกแล้วนะครับหิวก็มากินนะครับ นี่นะพี่น้อง หิวก็ย่างลงมากินน้ำนะครับ หัวแดงโล้นๆก็มีนะพี่น้องเนี่ย บามัน นะครับ ตัวนี้น่าจะเลือดลอยนะพี่น้อง มีปีมีเบอร์พร้อมนะครับ งัวเฒ่านี่มัดกล้ามเนื้อดีนะพี่น้องไม่ต้องห่วง นี่นะพี่น้องไปขนเอา งัวน้อยมาแล้วนะครับ พอได้ย้ายมาฮอดนะพี่น้องย้ายมาฮอดก็ต้องไปเอาจับงัวน้อยขึ้นรถนะครับเพราะว่า งัวน้อยที่เพิ่งคลอดใหม่มันย่างบ่ทันฝูงนะพี่น้องสิมีปัญหา นะครับก็เลยต้องจับขึ้นรถไว้นะครับ แล้วค่อย เอาตามมาน้ำฝูงนะครับมือแรงกับปล่อยนะครับให้ไปกินนม ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขางัวนะพี่น้องขวดละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับขวดหนึ่งเห็นได้ประมาณ แปดโตฮอดสิบโตนะครับอายุที่เหมาะสมก็ห้ามื้อบ่เกินสี่สิบห้ามื้อนะครับ ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับพี่น้องใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายในนะครับ เห็บเหากาเกลื่อนเหลือบไล่นะครับพี่น้อง ขวดละร้อยนะครับขวดหนึ่งขนาดสามสิบมิลลิลิตรนะครับ ขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักว่า สามร้อยกิโลนะครับขั้นยังนี้ ยังตัวนี้ก็ใส่ได้ประมาณ ขวดครึ่งถึงสองขวดนะพี่น้องเกินได้บ่มีปัญหานะครับ เกินไปได้นะครับแต่ว่าขั้นหน่อยหลายก็สิยาประสิทธิภาพยาก็สิบ่เต็มที่นะครับพี่น้อง ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับเก็บปลายทางเพิ่มห้าสิบบาทนะครับ ไม้เก่างัวนะพี่น้องแปดร้อยห้าสิบบาทสแตนเลสนะครับเกรด อย่างดีนะพี่น้องบ่เป็นสนิมนะครับ มียาไล่แมลงนะพี่น้องแม็กเวลนะครับขวดละร้อยซีซีนะครับ สี่ซีซีผสมน้ำหนึ่งลิตรนะครับพี่น้อง ขวดละสองร้อยบาทนะครับรวมส่งนะครับคันเก็บปลายทางกับสองร้อยห้าสิบบาท ท่อนพันหญ้าแพงโกลานะพี่น้องกิโลละห้าบาทนะครับ หญ้าแห้งก็ก้อนละเก้าสิบบาทก้อนละร้อยนะพี่น้องแพงโกลาอัดแห้งนะครับ ฟางก็มีนะพี่น้องสนใจติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับที่ขึ้นเบอร์โทรให้ Facebook ให้ได้นะครับ ผู้ใดสนใจ จัดส่งก็ตามระยะทางนะครับพี่น้อง ตามระยะทางนะครับไกลๆนะครับผม ไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบรรยากาศในทงนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ